โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นไอวอลรถแลมโบกินี่นั่นเองนะครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมได้แค่ 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ skin นะครับนะทุกคนเป็นท่าเต้นนะ ก็โคตรเท่นะครับใครจะจัดก็จัดนะทุกคนแต่ว่าผมไม่จัดนะ <laughs> ก็ไม่มีงบนั่นเองนะครับนะทุกคนก็ผมมีแค่ 24 ชั่วโมงนะก็นี่เลยนั่นเองนะครับเข้ามาตรงอาวุธนะทุกคน เข้ามาที่ระเบิดนะครับนี่เลยนั่นเองนะครับ มาครับทุกคนอยู่บนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองหาที่โดดเหมาะๆแล้วกันนะครับแถวๆไหนดีครับทุกคน น่าจะลงแถวๆนี้เลยแล้วกันนะครับโดดแรกๆเลยเนาะเราจะทำการรีวิวไอวอลไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือ ต้องหาไอวอลก่อนนั่นเองนะครับนะทุกคน เดี๋ยวโดดแถวๆนี้นะครับคนน่าจะเยอะพอสมควรนะ นั่นไงตามกันมาละ โอเคสวยเลยครับนะตามมานะครับ โอเคมีแค่ตัวเดียวนะฟาร์มได้สบายครับแบบนี้ โอเคลงนี่เลยแล้วกันนะครับ go to ไปหาก่อนนะครับนะ ลงบ้านนี้แหละครับนะทุกคนเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอตัวแล้ว เดี๋ยวเก็บเกาะก่อนนะครับเอาไม่ใช่เกาะดีกว่า เป็นหมวกนะครับทุกคน เอาเฮ้ยหายว่ะ นั่นไงทุกคนเห็นละ เฮ้ยยิงกันอยู่ว่ะ โอเคแตกหนึ่งนะครับนะ เขายิงกันตรงไหนวะทุกคนมีตัวยิงกันอยู่นะ เราโดดออกหน้าต่างก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่มีเกาะนะทุกคนเอ้าผมเห็นมีตัวเดียวนะอุ้ย เฮ้ยข้างบนครับ ข้างบนเลยข้างบนเลยไปแล้วไปแล้วไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวตุยนะทุกคนเกาะยังไม่มี แถวนี้อยู่ไม่ได้แล้วเถื่อนจัด ไม่มีคนยิงว่ะ ขอนี้ก่อนนะครับนะก่อนเรายังไม่มีนะ โอเคได้เป่าสามมาครับ ไอ้เหี้ยแถวนี้ไม่มีทางออกเลยเหรอ มีเกาะป่ะโอเคเจอเกาะละ โอเคเจอปืนชาร์จด้วยนะ อาจจะล้นๆหน่อยนะครับ กระสุนเราก็ไม่พอ โอเคเจอละ โอเคพร้อมบวกนะทุกคนพร้อมบวกละ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่นะครับเดี๋ยวเรารีวิวไอวอลก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคน นี่เลยครับไอวอล นี่เลยครับนะทุกคน ตากระทิงทองนะทุกคนโคตรจะเท่นะ นี่เลยนี่เลย เท่จัดนะครับเอาถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยอ่ะเร็วแชะเอามีคนยิงกันตรงนี้ <laughs> ไปก่อนแล้วครับนะทุกคน ขอเสือกหน่อย ขอเสือกหน่อย ขอเสือกหน่อยได้ไหมครับ หนีไปไหนครับ หนีไปไหนมีคนเสือกกันอยู่นะ เรากำลังรีวิวไอวอลเลยนะครับมีคนมาแซมเฉยเลย เอาไม่หมดเว้ย ไม่ยอมหมดเว้ยเมืองนี้ โอ้มี2ตัวเนาะ โดนมาพอดีครับ โอ้เยอะจัด จะตุยหรือเปล่าวะ ผมนี่แหละจะตุยหรือเปล่า ผมเห็นละผมเห็นละ อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย โอ้ทุกคนดั่งเข้าโอ้โหสุดยอดนะ มาครับทุกคนตัดมาตอนที่เริ่มตามใหม่เลยแล้วกันนะครับนะทุกคนก็คือเมื่อกี้โดนหลังเข้าด้วยนะครับหน้าก็มาหลังก็เข้านะทุกคนนะป่านนี้เขาก็คงจะบุกกันเดือดไปแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนนะเรามาเริ่มตามใหม่ที่ดีนั่นเองนะครับก็กำลังจะรีวิวไอวอลเลยนั่นเองนะครับก็คือ มีตัวมาแทรกมาซ้อนกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับนะทุกคนเกมก็ต้องมีแพ้มีชนะกันได้นะ โอเคเราเจอ AK อันแรกเลยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีตัวลงหรือเปล่านะทุกคนผมไม่ได้สังเกตโดนเลยนะ โอ้เหรียญเต็มเลยทุกคนโอเคเจอปืนที่แบบ โอเคอยู่ เจอปืนโอเคอยู่อุ้ยมีเห็ดตรงนี้ด้วยครับ ขอรับประทานเห็ดสักหน่อยดีกว่า ไปเลยจ้า ทุกคนก็เห็นไอวอลแล้วนะครับไอวอลก็ถือว่าสวยอยู่นั่นเองนะครับนะทุกคน ก็ผมก็ ประมาณนั้นนะครับนะก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะทุกคน เจอใครเพิ่งโดดน่ะ เจอใครเพิ่งโดดน่ะ โอ้โหโดดตรงนู้นด้วยทุกคนไม่แตกนะ ทำไมไม่แตกอะเฮ้ย ทำไมนายไม่แตกให้เราล่ะเราต้องรีบวิ่งไปนะทุกคน นั่นไงนั่นไง เอ้ยมันยิงไม่โดนไงวะ เขาน่าตายแล้วก็เกิดใหม่นะทุกคน โอเวอร์จัดอะทุกคน โอเคแตก โอเคกดเยี่ยมให้เลยเหรอ <laughs> นะกดเยี่ยมให้เลยเหรอ น่าจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังเกิดได้อยู่เนาะเฮ้ยเดี๋ยว บอทหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ดูผมเล่นอยู่นะครับก็คือ มีดวงตาอยู่นะครับทุกคนก็สังเกตเอาเองแล้วกันนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เดือดอยู่พอสมควรนี่ว่า ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับนะก็ถือว่าสวยอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับนะทุกคนดูครับ ด้านหลังครับก็จะสวยพอสมควรนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปกระทิงทองนั่นเองนะครับ สงสัยจะมีตัวอีกแล้วครับทุกคน เอ้าไอ้นี่ก็เหรอ ใช่ปะ วิ่งหนีไปไหนแล้วเฮ้ย เอาเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อนเอา โหหนีเกินแบบนี้ ข้างหลังเราก็มีตัวนะทุกคนแต่เราเอาตัวนี้ก่อน โอ้ตัวเยอะมากเลยแถวนี้ มันเป็นเมืองเถื่อนไปแล้วนะ ทำไมคนมันเยอะจังวะแถวนี้ นั่นไงมันตั้งไอวอลด้วย มาไอวอลปะทะไอวอลปะล่ะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มันเจ็บนะทุกคน ไอ้เชี่ยบั๊กวะเนี่ย มายิงไม่โดน <laughs> เรียบร้อย โอ้โหของดีอยู่ของดีอยู่ มายังไงวะเนี่ยตัวนี้ เจ้ามายังไงเจ้าบอกข้ามาสิ แหมไอวอลอย่างสวยนะทุกคนใครอยากจัดก็จัดได้เลยนั่นเองนะครับ เอ๊แถวนู้นบอกมีตัวใช่ไหม เมื่อกี้ผมบอกว่ามีเนาะ แต่ผมหาไม่เจอมันอยู่แถวไหน อ้าว อ้าว ไม่ได้กดใช้ปืน ไอ้พวกนี้เป็นบอทหรือเปล่าทุกคนน่าจะเป็นบอทอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นบอทนะทุกคนปล่อยแม่งเถอะ จะไปไหนเฮ้ จะไปไหน